วันนี้มาดูมุ้งดักกุ้งผมแล้วนะครับ จะได้ตั๋วก่อ มาดูมุ้งดักกุ้งลูกแรกครับ โอ้โห กุ้งบ่ได้แล้วครับ ได้เป๋นป๋า ได้เป๋นป๋าครับ กุ้งบ่ได้ ได้เป๋นป๋าครับ ลูกที่สองครับ โอ้ วันนี้พอได้อยู่ครับ ได้ตึงป๋าตึงกุ้ง หลังที่สองพอได้นะครับ ได้กุ้งได้ป๋าอยู่ ต่อไปมาดูลูกที่สามครับ ลูกที่สาม โอ้ บ่ได้ครับ ได้น้อยเดียวนะครับ ลูกที่สามไม่ได้ตัว ต่อไปมาดูลูกที่สี่ครับ ไม้สั้นไปหน่อยนะ ใส่ข้างตะฝั่งแต๊นะ โอ้ แล้วครับ ป๋าครับ ได้ป๋าได้กุ้งอยู่เนี่ย เป็นป๋าสร้อยครับ ป๋าสร้อย ลูกที่สี่นะครับ ได้ตั๋วอยู่นะ พลาดหนึ่งลูกนะครับ ลูกที่สามน่าจะบ่ได้นะ นี่เป็นป๋าไปนักนะครับวันนี้ มาดูลูกที่ห้าครับ โอ้ ได้ป๋าครับ เป็นป๋าบู่ ป๋าบู่น้อย สามตั๋วกัน ได้ป๋าได้กุ้งครับ โอ้ ป๋าบู่เข้ากิ๋นกุ้งหมด วันนี้ได้เป๋นป๋าเป๋นนักนะครับ กุ้งก็ปอได้อยู่ ได้บ่นักครับ มาดูลูกที่หกครับ แต่ว่าใส่เหยื่อไปน้อยเดียวนะครับ เหยื่อบ่มีนักนะ ลูกตี้หกแล้วครับ ได้กุ้งน้อยเดียวครับ แต่ว่าบ่ได้ใส่อาหาร ต่อไปเป๋นลูกสุดท้ายนะครับ นี่บ่ได้ใส่อาหารเลยนะ แต่ว่าอาหารหมดนะครับ <laughs> อาหารหมดก็ยังได้ป๋าได้กุ้งอยู่นะครับ แต่บ่เยอะ วันนี้ได้หมกเอี้ยนะครับ ได้บ่นักนะ ได้เป๋นป๋าเป๋นนัก นี่ใค่เอาไปแอ๊บนี่นะ
วันนี้เฮาก็จะทำเมนูแอ๊บป๋าน้อยนะครับ ใส่กุ้งฝอยนะครับ อันนี้ก็จะเป๋นใบขมิ้นนะครับ มีน้ำพริก มีเกลือ มีชูรสนะครับ น้ำพริกยายอวนต๋ำเรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่พริกลงไป พริกก็จะมีพริกขี้หนูนะครับ ตะไคร้ กะปิ หอมขาว หอมแดงนะครับ โขลกรวมกั๋นนะครับ ต่อไปคลุกเคล้าแล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือนะครับ เพิ่มเกลือ เติมเกลือเข้าไปหน้อยนึ่งนะครับ นิดนึ่งนะครับ จากนั้นเฮาก็จะใส่ผงนัวหรือว่าผงชูรสนะครับ ปรุงรสลงไปหน้อยนึ่งนะครับ ใส่นักลำนักเน่อ ต่อไปเฮาก็จะคนนะครับ คนหื้อเข้ากั๋น เรียบร้อยแล้วก็จะซอยใบขมิ้นนะครับ ใบขมิ้นอ่อนลงไปตวยนะครับ เพิ่มความหอม แล้วก็จะใส่หอมป้อมผักชีนะครับ ลงไปตวย ซอยใบขมิ้นเรียบร้อยแล้วก็จะคนเข้ากั๋นนะครับ ต่อไปจะทำก๋านห่อแล้วนะครับ ก็จะเอาใบขมิ้นนะครับ รองพื้นใบตองนะครับ แล้วก็เอาป๋าเข้าใส่ ห่อนี้จะเป๋นป๋ากลม ป๋าสร้อยนะครับ ตามด้วยกุ้งฝอยของเฮานะครับ ใส่เข้าไปแล้วก็ห่อ เป๋นอันตี้เรียบร้อยนะครับ ห่อแล้วเฮาก็จะเอาไปย่างไฟ ผิงไฟนะครับ เมนูพื้นบ้าน อาหารคนเมือง คนเฒ่าชอบกิ๋นนะครับ แคลเซียมสูงนะครับนี่นะ ป๋าน้อยกุ้ง เดี๋ยวห่อแล้วยายอวนก็จะเอาไปย่างไฟ ไปผิงไฟแล้วนะครับ นี่ครับ หน้าต๋าของป๋าแอ๊บกุ้ง ใส่กุ้งฝอยของเฮานะครับ ก็เดี๋ยวจะมาแกะดูว่าตังในจะออกมาเป๋นอย่างใดนะครับ นี่ครับหน้าต๋าตังในข้างใน แอ๊บกุ้งฝอยใส่ป๋าน้อย แอ๊บป๋าน้อยใส่กุ้งฝอยของเฮานะครับ หอมน่ากิ๋นขนาดเลยนะครับ หอมใบขมิ้นอ่อนตวยนะครับ บ่ะ เดี๋ยวยายอวนจะกิ๋นข้าวแลงแล้วนะครับ วันนี้มีป๋ากลมนะครับ เอาปิ้ง เอาย่างจิ้มน้ำป๋าตวยนะครับ นี่ยายอวนก่ำลังบรรเลงละ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็ขอฝากกดไลก์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ช่องหนุ่มป่าไผ่ตวยนะครับ วันนี้ขอตั๋วลา